ว่าตัว Capsipro เนี่ยมันต่างจากตัวแคลริสยังไงต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขามาในเรื่องของการ burn โดยเฉพาะ
เผาผลาญไขมันโดยเฉพาะ
ใช่เผาจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ active พอที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้พอหลังจากที่เราทานตัวนี้เข้าไปสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือเรานั่งเฉยๆไม่ได้อะ
อืม
มันนั่งเฉยๆไม่ได้คือมันอยากขยับตัวมันอยากแบบอยากเดินอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วใจลูกค้าถามว่าขี้เกียจออกกำลังกายช่วยไหมคือต้องบอกงี้ว่ากินดีกว่าไม่กินนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายอย่างจิ๊บบอกว่าจิ๊บกินสลับบางวันจิ๊บกินแคลอรี่บางวันจิ๊บกินอย่างวันนี้เล่นพิลาทิสปกติเล่นพิลาทิสเนี่ยถ้าคนที่เล่นจะรู้เลยว่ามันเผาผลาญน้อยมาก
อืม ครับ
มันแบบแทบจะไม่มีโอกาสผอมได้เลยถ้าเล่นพิลาทิสอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่เหนื่อยแต่ตั้งแต่กินเมตาโกไปเนี่ยทุกครั้งเนี่ยมันเผาผลาญเยอะจนเทรนเนอร์จิ๊บต้องถามว่าวันนี้กินตัว burn เหรอเพราะเหงื่อมันออกเยอะมากและ
อืม มันเห็นได้ชัด
ใช่มันแบบตัวเนี้ย
มันเห็นได้ชัดครับ
คือมันช่วยทั้งเรื่องแบบเผาผลาญไขมันแล้วก็ช่วยลดบวมโซเดียมในร่างกายอันนี้ทำมาสำหรับตอบสนองตัวเองโดยเฉพาะเพราะว่าเราเป็นสายยำสายส้มตำอะค่ะ
สายยำ สายยำอย่างเรา
มากับผงชูรสแต่มันทำให้บวม
อืม
หน้าบวมตัวบวมแล้วก็ตัว
บวมแบบยุยๆบวมแบบเละ
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้คือทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันช่วยแบบเหมือนขับเหงื่อมันก็ทำให้แบบอาการบวมโซเดียมต่างๆลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันถามว่าสาวออฟฟิศเนี่ย
ๆลดลง อืม
เขาเนี่ยจิ๊บจะเจอคำถามเยอะมากไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบออกกำลังกายผอมได้ไหม
ได้
คือทานตัวนี้เข้าไปแค่เราเดินอะอย่างวันนั้นเราไปเดินเล่น
ได้ อ่ะผมอธิบายง่ายๆคุณจิ๊บอันนี้ผมโดนเพื่อนถามเยอะมากขออนุญาตแทรกเพื่อนบอกว่าถ้ากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยผอมลงไหมเผาผลาญไหมเผาผลาญผมอธิบายง่ายๆคือสมมุติเราตื่นขึ้นมา1วันเนี่ยมีการเผาผลาญ100แคลสมมุตินะเอาแบบอธิบายแบบเข้าใจง่ายสมมุติวันนั้นเนี่ยเผาผลาญ100แคลแต่ว่าพอทานเมทาโกเข้าไปไม่ได้ออกกำลังกายนะการเผาผลาญกลายเป็น250แคล
ใช่มันขึ้นการเผาผลาญมันเพิ่มขึ้น
นั่นคือสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคุณผู้ชมแต่ถ้าออกกำลังกายมันจะปังขนาดไหนแม่
ใช่ใช่เหมือนอย่างที่จิ๊บเคยลงคลิปหนึ่งไปนะใน story จิ๊บบอกว่า จิ๊บอะกินเมตาโกแล้วยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยวันนั้นแต่ว่าเดินทำกับข้าวให้ลูกคือร้อนไปมาใส่นาฬิกาวัด heart rate เพื่อดูเลยว่ามันอะช่วยในเรื่องการกระตุ้นการทำงานของหัวใจได้จริงไหม
ครับ อันนี้ช่วยได้จริงครับคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเวลาที่เราไม่ทานนะ heart rate จิ๊บจะอยู่ประมาณแบบ69ถึง70นิดๆนะคะแต่ว่าวันที่ทานเข้าไปอะมีวันหนึ่งไปอยู่ในครัวมันคงร้อนอะแบบหัวใจเต้นแบบไป120 110 120และการที่หัวใจเรามันเต้นอยู่ในตำแหน่งที่มันแบบเป็น
ใช่ อืม
fat burn อ่ะมันหมายความว่ามัน burn ตลอดวันนั้นน่ะก็ทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยแต่เดินไปเดินมาเผาผลาญเพิ่มขึ้นเหมือนที่ยินยกตัวอย่างเมื่อกี้เข้าใจง่ายมาก
ใช่ ใช่มันเกิดการเผาผลาญเกิดขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็การเผาผลาญเนี่ยมันเกิดมาจากสารสกัดที่เรียกว่าแคปไซซิน
ใช่ค่ะ
เป็นตัวที่อยู่ในพริกและคนแค่กินพริกบางทีเม็ด2เม็ดเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลยแต่ตัวนี้เราสกัดมาในแบบของแบบเล็กกว่านาโนคุณจิ๊บ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อนุมูลของมันเนี่ยคือแบบเผาผลาญทันทีช่วยในเรื่องของการเผาผลาญทันทีและที่สำคัญเลยก็คือเราเห็นผลได้ทันทีนะคุณผู้ชมมันผอมลง
นี่
ก่อนหน้านี้ก่อนจะทำตัวเมทาโกเนี่ยคุณจิ๊บผมลองกินจนอ้วนอ้วนแบบว่าผมลงคลิปเลยว่าเฮ้ยมันอ้วนมันแบบจับไปไม่มีแบบกล้ามแล้วแต่ทุกวันนี้คือแบบกล้าโชว์แล้วนี่คุณจิ๊บ
โอ้ นี่รายการ อะไร ค่ะรายการ
คุณจิ๊บดูดิผมไม่คิดว่ามันจะกลับมาเป็นแบบนี้ได้คุณผู้ชม
ชื่อว่า รายการเล่าหรืออวด
ผมไม่คิดว่าจะกลับมาเป็นแบบนี้ได้แล้วเนี่ยดูด้านข้างเมื่อก่อนที่มันเป็นยุยๆคุณ
คอมเมนต์เมื่อกี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าเขาว่าทานแคลรีฟมา2
ใช่ครับ
ปี
อืม
แล้วก็ตอนนี้คือน้ำหนักเขาเริ่มนิ่งพอกินสลับกันไม่ถึงกล่องแปลกใจมากน้ำหนักลดใช่ค่ะคือพอเวลาเราทานแคลรีฟนานๆอันนี้จิ๊บต้องบอกก่อนว่าจิ๊บก็เป็นเหมือนกันคือทานแคลรีฟนานอ่ะมันแคลรีฟมันช่วยทำให้เราหิวน้อยลง
อืม ครับ
แล้วก็ลดปริมาณการทานอาหารแต่ละมื้อแต่พอเราทานน้อยๆร่างกายมันจำแล้วว่าเราทานแค่นี้ก็เผาผลาญเท่านี้พอ
อืม
แต่การทานตัวนี้เข้าไปอ่ะมันเหมือนเข้าไปช่วยเราเผาผลาญเพิ่มอ่ะเหมือนอย่างที่ยีนบอกเมื่อกี้ว่าต่อให้เราไม่ออกกำลังกายแต่มันมีการใช้พลังงานเพิ่มจากการที่หัวใจมันเต้นเร็วขึ้น
ใช่ คุณผู้ชมครับ
มันก็เลยทำให้เรากลับมาลดความอ้วนเร็วๆได้อีก
ตอนก่อนที่จะกินตัวนี้นะจิ๊บยินออกกำลังกายแบบไปวิ่งที่สวนลุมผมมีคลิปยืนยันเนี่ย อนุสาวรีย์รัชกาลที่6เป็นพยานผมได้ผมไปวิ่งที่สวนลุมแทบทุกวัน
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ
ไม่ผอม ไม่ผอมมันแบบว่าเหงื่อมันออกจริงแต่พอเสร็จแล้วเราก็ไปกินอีกอะแล้วมันก็ไม่ผอมแล้วปรากฏว่าพอผมได้ลองตัวเนี้ยคือไม่ต้องไปถึงสวนลุมอะแค่ตื่นเช้ามาวิ่ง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 ที่คอนโดแป๊บเดียว
ก็จิ๊บอะเคยให้เพื่อนไปกินเพื่อนผู้หญิงและเพื่อนอะก็โทรมาถามจิ๊บว่า
อืม
แกมันดีดมากเลยอะฉันแบบอยากเดินตลอดบอกว่าเพื่อนบอกว่าเดินพารากอนอะเดินจนแบบว่าแบบอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้เพราะยังอยากเดินอยู่แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่ากินตัวนี้เข้าไปเพื่อนพูดว่าอะไรนะกินตัวนี้เดินช้อปปิ้งเหมือนวิ่งสวนลุมนะคะ
เหงื่อออกเลยคุณพลอย ใช่ เดินช้อปปิ้งเหมือนวิ่งสวนลุมคือนอกจากตัวแคปไซซินที่เป็นตัวช่วยในการ burn แล้วเนี่ยตัวหนึ่งที่ภูมิใจในการนำเสนอมากก็คือ S7
S7 เนี่ยก็คือสกัดจาก superfood 7 อย่าง ซึ่งเป็นเหมือนตัว booster อาหารเสริมทุกอย่างไม่
อืม
ทานตัว Capsipro เข้าไปนะคะแล้วทานคู่กับเวโรนิก้าจากที่เวโรนิก้ามันเห็นผลอยู่แล้วมันจะกระตุ้นการทำงานให้เห็นผลมากขึ้นเพราะว่าตัว S7 เนี่ยมันช่วยในเรื่องกระตุ้นการดูดซึมเมตาบอลิซึมเผาผลาญทุกอย่างมันครอบคลุมมากมันเหมือนไป boost สารต่างๆด้วยการที่เราใส่ S7 เข้ามาในนี้เพราะว่าเราต้องการให้ส่วนผสมทุกตัวที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันถูกดูดซึมและทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในเมืองไทยไม่มีใครทำแบบเราและทำไมเราถึงทำได้และขายในราคาหลักร้อยได้เพราะอะไรเพราะว่าจิ๊บเป็นเจ้าของโรงงานเองจิ๊บมีแลบเอง